สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องปาล์ม channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ ค่าย
Oke Party people in the area.
เดอะวิน แปดแปดครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับสล็อต
Zain Production
พี จีครับ อยู่กับเกม
Remix.
ตำนานมังกรครับผม มาวันนี้เราจะ มาจัดการมังกรสักหน่อย เอามาถึงก็เปิดก่อนเลยครับ วันนี้ก็พกมาที่ห้าร้อยครับ มาถึงก็เปิดไปหนึ่งบั้งครับ โดนไปแล้วครับหนึ่งดอกครับ โอ้โหดูไม่ทันครับ อือหืออีกสี่สิบแปดบาทครับผม มัวแต่พากครับผม พูดไปเรื่อย ตาก็ไปไปเรื่อยครับ ไม่ได้สนใจดูจอเลย โอ้โห อีกแปดสิบครับผม มา เหลือสามร้อยแล้วนะ เหลือสองร้อยแล้ว โอ้โหบังนี้เท่าไรครับ เท่าไรครับ อือหือสามร้อย สี่ร้อยเข้าไปแล้วครับผม โอ้โห สี่ร้อยรางวัลก้อนโตครับผม บวกรัวๆเลยครับผม มา ต้องต่อแล้วครับ จังหวะนี้จัดไป มาไหม มาไหม ตัวสุดท้ายยัง อือหือไม่มาครับผม โอ้โห น่าเสียดายครับผม ไป ไปต่อกันเลยครับผม อืมร้อยหกสิบแปดบาทครับผม ไปต่อครับ อืม อีกไปอีกหกสิบสี่บาท โอ้โห ลิ้นรัวอีกแล้ว ไม่ได้ถอน เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยครับ ลิ้นแข็งครับ อือหือ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ลิ้นช่วงนี้เมียไม่อยู่ครับผม เอาเกี่ยวอะไรกันครับเนี่ย ไปไปทั่วจริงๆเลย โอ้โห ไปต่อครับ อืม ร้อยหกสิบครับผม อือหือ ยัง โอ้โห ไม่มาครับ อือหือ บังนี้มาไหม มาไหม ตัวสุดท้าย โอ้ สวยครับผม อือหือ เข้าโบนัสไปเลย มาดูกันครับวัยรุ่น มา แตกสักเท่าไหร่ อือหือ ยังครับ ยังครับ ยังไม่กดอีกครับ โอ้จัดไปครับครั้งแรกยังไง ยังไง อืม เอากินปลาเงินไปก่อนเลยครับ ตัวแรกครับผม โอ้โห เปิดหัวมาก็หิวซะแล้วครับ กินปลาไปก่อนเลยครับผม ยังไง อืม ปลาตัวที่สองยังไม่อิ่มอีกเหรอครับ โอ้โห จะหิวอะไรขนาดนั้นครับผม เอายังไง อืมกินปลาทองไปอีกตัวสามตัวแล้วนะครับเนี่ย คงไม่กินตัวที่สี่อีกนะครับเนี่ยเหลือแค่สองรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โห
Party people in the area.
มา โอ้โหได้หมุนฟรีอีกสี่รอบครับมา
Remix.
พอได้ลุ้นครับมายังไง อืมพันสองครับบ้างนี้โอ้โหสวยงามครับผม โอ้โห ไปต่อเลยครับอือ ยังไงยังไง อืมกินปลาอีกแล้วโอ้โหกินปลาเงินอีกแล้วตัวที่สี่แล้วนะครับเนี่ย ยังไงครับรอบนี้ยังไง อืมพันสองอีกแล้วครับผม โอ้โห เหลืออีกครั้งหนึ่งโอ้ครั้งสุดท้ายครับผมมายังไง อืม อืมเก้าร้อยครับผมโอ้โหได้ไป สามพันครับ สามพันสามร้อยหกสิบครับโอ้โหทุนห้าร้อยครับ ก็ถือว่า โอเคครับกินปลาอิ่มเลยครับพี่น้องวันนี้งั้นก็ เซาๆครับพอครับงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไป อย่าลืม ค่าย เดอะวิน แปดแปดด้วยนะครับผม เข้ามาดูเข้ามาติดตามเงินเยอะๆนะครับผมไปก่อนแล้วครับผมอิ่มปลาเลยครับวันนี้